เอาดูว่าใครกล้าชัด
จัดไป
ดูบอสอ่ะ
เจ็บแม่อย่างนี้เลย
ดูบอสอ่ะ
เดี๋ยวดิแป๊บนึงแป๊บนึงรอดูอ่ะรอลุ้นก่อนนะเหี้ย
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรว่า
มันนี่เนี่ยจอมันต่ำลงมาดูไม่ได้ว่าตอนเปล่า
สี่ตัวแล้วหนู
โอเคมันยิง
ไม่เห็นนะมันยิงผมตายแล้วเงียบไปเลย
เอียดเอียด
เออไปไหนเนี่ยลอยเลย
ได้ได้ได้
กูได้นอนหลับมาไว้เพื่อน
แบงค์
ไอ้มอนมันยึดหินเรามอน
คุณดูพี่เป็นตัวอย่างด้วย
ตายอีกหนึ่ง
หาปืนก่อน
หลังให้
ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่งตายสามตายสาม
แบงค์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 
ตายสี่ตายสี่ตายสี่
เออเอาดิเอาดิคนสอน แบงค์ไปมองพี่แบงค์ เห็นต้นข้างหน้าไหมต้นข้างหน้าเห็นไหมที่มันหมอบอยู่เห็นไหมพร้อมนะแบงค์สามสองหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์สองตัวอะไรแบงค์เอาดิ สวยหมด
โอ้ยหินสามจีฮัลโหลฮัลโหล
เวียแตกเวียแตก
อะไรวะ บอลไหมพี่บอลน่ะ พี่เหรอพี่เหรอ ไม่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 
ตายหกตายหก
เติมอะไรวะ
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยจอห์นวิกขวาต้นไม้ขวาต้นไม้ต้นไม้จอห์นวิก ตายเจ็บตายเจ็บตายเจ็บ
ไม่มีดีเอ็กแล้ว
ตายแล้ว เออเออเออ
หินดักเกิดอ่ะ
ตายแล้ว
มียาเต็มเลยตรงนั้น
ยาหมดแม่งแถม
โอ้โห การบุกที่สวยที่สุดที่เคยเห็นมา
ว่า แม่งลุมยิง
โอ้ กี้ที่ใส่ไปประมาณ เกือบยี่สิบตัวได้อะตอนมันดันขึ้นมา
ไม่ต้องเห็นหลังเขาเว้ย
เออเออเออ ตายตายตายอีกหนึ่ง มันอยู่ไหนวะมอน เล็กหลังมาเก็ตเล็ก ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไปหลังมาเก็ตเล็ก
เข้าไปหาผมเข้าไปในมันเล็กเข้าไปช่วยอะไรมึงออกมาดิ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
กูเข้าไป
พี่โบ๊ทจะเดินจะเดินสิจ๊ะ
เดือนไม่ได้พี่บอก
ตาย
มันหนีมันหนี
บอสบอส
ตายพี่โบ๊ท
ตายตายหมดตายหมด
ตายพี่โบ๊ท ตาย
ตายตายตายเอาดิเอาดิ
ตาย
กูกูดิสอีสปาร์ตัน ดิสอีสปาร์ตัน
ตายตาย
ตอนไหนตายแล้วตอนไหนตายแล้ว
อะไรยังไม่ตายพูดผิด
พี่ตำรวจแตกกันหมดแล้วพี่
หลังเข้าหลัง
บุกมันบุกมันอีสปาร์ตัน
โอ้โหอดฟันไหน
บุกมันเข้าไป